ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยนะผมคลิปวิดีโอนี้คนเรามาอยู่ในแอปหาเงินเข้ากับบัญชีของ True Money Wallet มาใหม่นะคนแอปนี้มาใหม่เลยนะคนถ้าใครอยากจะเอาไปเล่นนะคนก็สามารถเอาไปเล่นได้นะคนแอปนี้เล่นฟรีนะคนดาวน์โหลดได้จาก Google Play Store เนาะ หรือใครนะคนที่ขี้เกียจค้นหานะคนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คอมเมนต์กับช่องคำอธิบายแล้วกันเนาะประมาณนี้เลย ถ้าใครนะคนอยากจะถอนเงินในแอปนี้นะคนต้องมีการสะสมเหรียญนะคนก็คือเก็บเหรียญตรงนี้เนาะนี่ลอยไปลอยมาแล้วก็สะสมตุ๊กตานะคนให้เรากดตรงนี้เนาะ นี่เลยนี่มันก็จะได้ตุ๊กตาเป็นกล่องอย่างนี้มาเนาะทุกคน นี่ทุกคนแล้วก็ทุกคน ตรงนี้ จะเป็นฟังก์ชันการถอนเงินเนาะตรงนี้นะทุกคนกดเข้าไปนะทุกคน ตรงนี้นะทุกคนแล้วก็ มีคำว่าถอนตรงนี้ทุกคนให้กดเข้าไปหนึ่งทีเนาะโอเคนี่เลยนะทุกคน จะมีเป็น True Money Wallet นะคน10 บาทถึง30 บาทนะคนจะมีแค่10 บาทกับ30 บาทเนาะแล้วก็จะมีเพชรร่วมด้วยก็คือ300เพชรกับ400เพชรเนาะประมาณนี้นะคนหรือใครนะคนที่อยากจะ ถอนเป็น PayPal นะคนก็ให้มาตรงนี้เนาะPayPal จะมีอยู่ที่10 ดอลนะคนแล้วก็20 ดอลนะคนมี2รายการเหมือนกันเนาะแอปนี้ผมก็ยังไม่เคยถอนนะทุกคนนี่เลยมันเป็นแอปมาใหม่นะทุกคนถ้าใครอยากจะเอาไปเล่นนะคนก็ ลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยเนาะประมาณนี้ทุกคน ตรงนี้ทุกคนก็จะเป็นกิจกรรมของเขาทุกคนมันก็มีวงล้อแล้วก็การขูดบัตรนำโชคนะคนแล้วก็พวกคูปองนะทุกคน super slot อย่างนี้เนาะทุกคน ถ้าใครอยากจะเอาไปเชิญเพื่อนทุกคนให้เลื่อนลงมาสุดๆเนาะก็จะมีตรงนี้ทุกคนก็ให้กดคลิกเข้าไปหนึ่งทีเนาะ นี่ เชิญเพื่อนหนึ่งคนทุกคนจะได้รับมาที่ 20,000 เหรียญนะทุกคนนี่เลยเนาะจะได้รับ 20,000 เหรียญแล้วก็เพชรอีก50นะทุกคนแล้วก็มีอีก 60,000 เหรียญนะทุกคนสำหรับการเชิญเพื่อนตรงนี้นะทุกคนแล้วก็ ถ้าใครอยากจะกดเชิญนะทุกคนก็ให้กดตรงนี้เนาะนะกดเข้าไปนะทุกคนแล้วก็คัดลอกลิงก์นะทุกคนแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสคำเชิญของเรานั่นเองเนาะโอเค ไปที่หน้าเกมก่อนนะฮะทุกคน ตรงนี้กดกลับไปหนึ่งทีเนาะ ถ้าใครนะคน อยากจะเก็บเหรียญนะคนก็ให้เก็บพวกนี้ได้นะคนอันนี้นี่100 เหรียญอย่างนี้ก็เก็บอย่างนี้เลยนะคน ถ้าใครอยากจะรับคูณ2นะคนหรือ2เท่าก็ให้กดดูวิดีโอนะคนแต่สำหรับผมยังไม่กดละกันโอเคนะคน ฟังก์ชันตัวแรกนะคนตรงนี้ก็จะเป็นการเช็คอินรายวันนั่นเองนะคนก็คือให้ดูวิดีโอ1ครั้งเพื่อเช็คอิน ประมาณนี้นะคนโอเคกลับก่อนนะคนตรงนี้นะคนฟังก์ชันที่2เนาะตรงนี้ก็ให้กดเข้าไปนะคน มันจะได้รับมา40เหรียญนะคนมันจะนับเวลาอยู่เนาะตรงนี้ ก็กดปิดไปนะคนโอเคมันก็นับเวลาเพิ่มนะคน แล้วก็ มี ขูดบัตรนะคนตรงนี้นี่มันเป็นสีเทาๆอยู่เนาะก็ให้กดเข้าไปหนึ่งที่นี่ เราก็สามารถขูดได้นะทุกคน นี่เลย บัตรตัวนี้จะคูณได้ที่20บัตรนะทุกคนแล้วก็สามารถกดคูณได้นะทุกคนแต่ว่ายังไม่กดแล้วกันโอเคนี่มันจะบอกอยู่เนาะ20บัตรนะคน1วัน20บัตรประมาณนี้เนาะสำหรับตรงนี้แล้วก็ ฟังก์ชันอื่นนะทุกคนโฆษณามาอีกแล้วทุกคน <laughs> ข้ามได้หรือเปล่านะทุกคนตัวนี้ยังไม่รู้เหมือนกันข้ามได้นะทุกคนโอเคก็กดปิดไปเนาะ แล้วก็วงล้อตรงนี้นะคนก็กดเข้าไปเนาะ ตรงนี้นะคนจะเป็นวงล้อนำโชคนะคนหมุนได้10ครั้งเหมือนกัน1วันจะหมุนได้10ครั้งเนาะ โอเคได้50เนาะตรงนี้คูณ3ได้นะคนโอเคปิดก่อน แล้วก็นะคนมันจะมีตรงนี้ด้วยนะคนที่เป็นรูปยิ้มเนาะตรงนี้ให้กดเข้าไปหนึ่งทีเนาะอ๋อตรงนี้จะเป็นการเชิญเพื่อนนะคนโอเค ก็ให้เราผสมตุ๊กตานะคนนี่เลยถ้าใครจะผสมตุ๊กตาก็สามารถผสมได้นะทุกคนพวกนี้ก็จะเป็นการเล่นของเขานะคนให้กดตรงนี้เนาะ กดปั๊บ มันก็จะมีกล่องขึ้นเด้งขึ้นมานะคนแล้วก็เลื่อนตุ๊กตาเพื่อผสมมันเองแค่นี้เองนะคนแล้วก็รอมันเนาะ ตรงนี้ก็รอมันก่อนนะทุกคน ร้านค้านะคนลงมาดูร้านค้าตรงนี้หน่อยนะว่าเป็นอะไร อ๋อจะเป็นนะคนภารกิจของมันนั่นเองก็สามารถรับอย่างนี้เลยนะคนนี่มันก็จะ มีเหรียญขึ้นมาบอกเนาะคนนี่มันก็จะสะสมตรงนี้เนาะผมอยู่ที่เลเวล3เนาะคนผมก็เพิ่งเล่นเนาะ <laughs> ก็ลองเอาไปเล่นกันได้นะคนแอปนี้แอปใหม่นะทุกคน หาเงินเข้ากับ TrueMoney Wallet แล้วก็ PayPal นะทุกคนก็ลองเอาไปเล่นกันดูมาอีกแล้วก็กดกล่องมานะคนกดเปิดแล้วก็ผสมเนาะ อย่างนี้เลยแล้วก็ผสม แล้วก็ผ่านด่านที่4นะคนนี่นะคน เข้าร่วมนะคนรับนะคนก็คือตัวนี้จะได้รับ10,000 100,000นะทุกคน100,000เหรียญเนาะ100,000ทองนะคน มันน่าจะเป็นภารกิจนะคนให้มาดูตรงนี้เนาะนี่ตรงนี้ นี่เลยทุกคน ถ้าเราอยู่ที่ระดับ100นะคนนี่ผมเพิ่งระดับ4เนาะก็จะได้รับ100,000เลยนะคนนี่ ประมาณนี้เนาะพวกระดับ80อันนี้ลงมานะคนก็จะมีเพชรกับ ทองนะทุกคนตรงนี้ นี่ โอเค ก็ลองเอาไปเล่นกันได้นะคนแอปนี้แอปฟรีนะคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคนก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าละกันสำหรับคลิปนี้ก็ see you.